สวัสดีครับ ผมชื่อนบนะครับ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี เรื่องราวของผม มันได้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อน หลังจากที่ผมซื้อบ้านหลังหนึ่ง ในหมู่บ้านย่านชานเมือง ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับ ว่ากับสิ่งที่ผมเจอในตอนนั้น มันก็ทำให้ผมทั้งขนลุก ทั้งเกิดเป็นภาพที่ติดตา รวมทั้งความสะเทือนใจ มันก็ยังติดอยู่ในหัวของผม แบบที่ผมลบไม่ออก มาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อน สมัยที่ผมเรียนจบใหม่ๆ ด้วยความที่ผมอยากเป็นส่วนตัว ผมก็เลยขอกลับที่บ้านของผมว่า ผมอยากจะลองสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง ผมก็เลยขอซื้อบ้านหลังหนึ่ง ในแถบย่านชานเมือง เพื่อไปทำธุรกิจของตัวเองหมู่บ้านที่พ่อซื้อให้ในตอนนั้น มันก็เป็นหมู่บ้านเก่าครับ ที่มีราคาไม่แพง ที่มีอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่คนไม่ค่อยนิยม โดยที่บ้านแต่ละหลัง ก็ยังขายไม่หมด บางส่วนก็ยังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็ไม่ค่อยมีผู้คน มาอาศัยอยู่มากมายเท่าไหร่นัก แต่มันก็ตอบโจทย์ของผมเลยครับ ที่ผมเป็นคนชอบความสงบโดยที่ผมก็เลือกเอาบ้านมือสองหลังหนึ่ง ที่เจ้าของบ้านเก่าเป็นคนขายเอง และขายให้ผมในราคาที่ไม่แพง บ้านของผม มันก็เหมือนบ้านทั่วๆไปครับ ที่ตัวบ้านเป็นปูน มีทั้งหมดสองชั้น ด้านล่างเป็นห้องรับแขก ส่วนด้านบนก็เป็นห้องนอน โดยที่บ้านทางด้านขวาของผม มันก็ไม่มีคนอยู่ ส่วนบ้านทางด้านซ้ายผมก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่ง ที่น่าจะอายุมากกว่าผม แล้วก็แก่กว่าผมอยู่หลายปี ผมก็อยู่บ้านของผมไปครับ ซึ่งในช่วงแรก มันก็ไม่มีอะไร แต่จนกระทั่งในวันหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่า ด้วยความที่บ้านทางซ้ายของผม มันก็มีต้นมะม่วงอยู่ต้นหนึ่ง พร้อมกับต้นกล้วยอีกกอใหญ่ มันก็เลยทำให้ใบของต้นเหล่านั้นก็ร่วงลงมาที่บ้านของผม ผมก็คิดนะครับ ว่าแม้ว่าผมจะเกรงใจ แต่ผมก็ต้องทำอะไรสักอย่าง ผมก็เลยตัดสินใจครับ ก่อนจะหิ้วขนมไปถุงหนึ่ง เพื่อเดินไปกดออด อยู่ที่หน้าบ้านของเขา สวัสดีครับพี่ ผมอยู่บ้านข้างๆนะครับ ผมอยากจะรบกวน ให้พี่ช่วยตัดต้นไม้ให้หน่อย พอดีใบมันร่วงมาที่บ้านผมนะครับ ทำไมพี่ต้องตัด พี่ก็ปลูกในบ้านของพี่ ใกล้จะได้กินลูกอยู่แล้ว บ้านก็ว่างตั้งเยอะแยะ ทำไมน้องไม่ไปซื้อหลังอื่น จะมาอยู่ติดกันทำไม หลังจากที่ผมถามออกไป และได้รับคำตอบแบบนั้นกลับมา ผมก็ช่างมันเลยครับ เพราะจากคำตอบที่เขาตอบมา ก็ไม่น่าจะคุยกันรู้เรื่องอย่างแน่นอน และหลังจากวันนั้น ผมก็เลยพยายามไม่ยุ่งกับเขา ซึ่งเขาก็คล้ายๆกับผมนะครับ ที่ชอบความสงบ แล้วก็ชอบปิดบ้านอยู่เงียบๆคนเดียว แต่แล้วคุณผู้ฟังครับ แต่จนกระทั่งในวันหนึ่ง ที่ผมนั่งดูทีวีอยู่ข้างล่าง ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง มันก็มีบางอย่าง ที่ทำให้ผมต้องรำคาญ เมื่อผมได้ยินเสียงของมอเตอร์ไซค์ ขับผ่านหน้าบ้านของผมไป แล้วก็ขับกลับมา วนเวียนอยู่แบบนั้น ผมก็พยายามไม่สนใจครับ แต่จนกระทั่งในช่วงหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่า รถมอเตอร์ไซค์ของเขาจอด แล้วเสียงมันก็เงียบหายไป ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงแปลกๆที่เหมือนกับว่ามีคนเดิน ซึ่งผมก็พยายามไม่สนใจครับ จนเวลาก็ผ่านไป สองถึงสาม นาที ผมก็รู้สึกเอะใจขึ้นมา ผมก็เลยลุกขึ้นมาดูที่หน้าต่าง และสิ่งที่ผมเห็นครับ มันก็ทำให้ผมแทบขาสั่น เมื่อผมเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีดำ ใส่หมวกไอ้โม่งสีดำ ถืออาวุธปืนอยู่ในมือ กำลังเข้าไปในบ้านข้างๆ ก่อนที่ผม จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมา เสียงปืนดังสนั่นเลยครับ จนทำให้ผมต้องหมอบลง โดยที่เสียงปืน มันก็ดังขึ้นมาเกือบสิบนัด ก่อนที่ผมจะเงยหน้าขึ้นมา แล้วผมก็เห็นว่า ผู้ชายที่ใส่โม่งดำคนนั้น ก็หนีออกมาแบบหัวซุกหัวซุน โดยที่มีเจ้าของบ้าน ได้ถือปืนวิ่งไล่ออกมา แล้วก็ยิงสวนออกไป ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยครับ ผมเห็นผู้ชายที่ใส่โม่งดำ รีบสตาร์ทรถและขับออกไป ส่วนผู้ชายเจ้าของบ้าน ผมก็เห็นชัดเลยครับ ว่าเขามีเลือดอยู่เต็มตัว ผมก็เลยออกไปถามเลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเป็นอะไรไหม อยากให้ผมเรียกรถพยาบาลหรือเปล่า แต่คุณผู้ฟังครับ เขาได้บอกกับผมครับ ว่าเขาไม่เป็นอะไร แค่โจรขึ้นบ้าน ก่อนที่เขาจะปิดประตูที่ถูกงัด แล้วก็หายเข้าบ้านไป สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมก็ทั้งตกใจ แล้วก็งงมากเลยครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงยิงกันกลางวันแสกๆ แต่ผมก็พยายามช่างมันครับ เพราะผมก็กลัวว่าจะโดนบ้าง ผมก็เลยรีบปิดบ้าน แล้วก็ขึ้นมาทำงานอยู่ชั้นบน จนในช่วงเย็นวันนั้น ผมก็รู้สึกแปลกครับ แล้วผมก็งงอยู่อย่างหนึ่ง ว่าทำไมผมถึงไม่ได้ยินเสียงเขา ที่ขับรถออกไป ไม่มีเสียงการเปิดประตู และไม่มีใครเข้ามาทั้งนั้น ซึ่งนั่นก็เหมือนกับว่า เขาไม่ได้ออกไปหาหมอ และไม่ได้เรียกรถพยาบาลเข้ามา ตอนนั้นผมก็งงมากเลยครับ ผมจำได้ว่าผมเห็นเลือด เปื้อนเสื้อของเขาเต็มไปหมด ผมก็เลยมายืนอยู่ที่หน้าต่าง แต่ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่ผมแอบมอง ผมก็กลับเห็นเจ้าของบ้านหลังนั้น ก็โผล่หน้าออกมา ก่อนที่เขาจะปิดหน้าต่าง แล้วก็ปิดม่าน เหมือนกับว่าเขารู้ว่าผม กำลังแอบมองเขาอยู่ จนหลังจากวันนั้น ผมก็กะว่าผม จะไม่สนใจแล้วครับ เขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้สามวัน ซึ่งในขณะที่ผมนอนอยู่ ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษ ผมก็กลับได้ยินเสียงแปลกๆ ที่เหมือนกับว่ามีคน กำลังขุดดิน หรือกำลังทำสวน หรือกำลังทำอะไรสักอย่าง มาจากทางบ้านของเขา ผมก็พยายามมองครับ แต่ผมก็ไม่เห็นอะไร จนเวลาก็ผ่านไปอีกวัน มันก็มาอีกแล้วครับ มันเป็นเสียงที่เหมือนกับแบบเดิม ที่เหมือนกับว่ามีคนขุด หรือทำอะไรสักอย่าง แต่ผมก็มองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าบ้านของเขาก็ปิดไฟหมด แถมก็ยังมีต้นมะม่วง ที่บดบังสายตา จนแทบมองไม่เห็นอะไร จนเวลาก็ผ่านไปอีกหลายวัน ถึงแม้ว่าผมจะไม่อยากยุ่ง แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้เลยครับ เพราะมันก็เป็นเวลาถึงเกือบหนึ่งสัปดาห์ ที่เขาไม่ออกจากบ้านมา แล้วผมก็ไม่เห็นเขาเลย ในช่วงนั้น พ่อของผมก็มาจากกรุงเทพครับ เพื่อมาเยี่ยมบ้านของผมพอดี ผมก็เลยอดไม่ได้ครับ แล้วก็เล่าเรื่องต่างๆให้พ่อฟัง ว่ากลัวว่าเขาจะเป็นอะไร เขาจะตายอยู่ในบ้านหรือเปล่า พ่อของผมก็เลยเดินไปดูเลยครับ ก่อนที่พ่อจะเดินกลับมา แล้วพ่อก็บอกกับผมว่า เขาไม่เป็นอะไรหรอก พ่อเห็นเขานั่งทำแผลอยู่ในบ้าน แล้วก็อุ้มลูกอยู่ด้วย เขาคงเจ็บไม่หนัก แล้วก็ไม่เป็นอะไรจริงๆ ผมงงเลยครับ ว่าคนถูกยิง จนเลือดท่วมตัวขนาดนั้น ทำไมถึงไม่เป็นอะไร แล้วก็สิ่งที่แปลกอีกอย่างหนึ่ง ที่หลังจากที่ผมอยู่ที่นี่มาเกินเดือน ผมก็ไม่เคยรู้เลยครับ ว่าคนข้างบ้านของผมนั้น เขาจะมีลูกอยู่อีกหนึ่งคน จนอีก สองถึงสาม วันถัดไป พ่อก็ชวนผมใส่บาตร ผมก็เลยใส่บาตรกับพ่อครับ แต่จนกระทั่งตอนที่พระมา หลังจากที่ผมกับพ่อใส่บาตร แล้วพระท่านก็ให้พรเสร็จ ผมก็เห็นพระท่าน ท่านได้มองไปที่บ้านข้างๆครับ แล้วท่านก็ถามกับผมว่า โยมบ้านนี้เขาอยู่ไหม แล้วเขาอยู่กันกี่คน ในฐานะที่โยมอยู่บ้านข้างๆกัน อาตมาก็อยากให้สอดส่องดูแล แล้วก็คอยช่วยเหลือกันหน่อย ในตอนนั้น ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรครับ จนเวลาก็ผ่านไปอีกไม่กี่วัน พ่อของผมก็กลับบ้านไป และในคืนนั้นเองครับ ที่ผมต้องนอนอยู่คนเดียว แล้วมันก็ปรากฏว่า มันก็เริ่มมีสัญญาณแปลกๆมาจากทางข้างบ้านของผม เมื่อในขณะที่ผมนอนอยู่ ผมก็กลับได้กลิ่น ที่เป็นกลิ่นเหม็นเน่า มันได้ลอยมาตามลม ซึ่งมันก็เหม็นแบบชนิดที่ว่า มันก็แทบทำให้ผม เกือบที่จะอ้วกออกมา ผมก็ลุกขึ้นมาดูครับ ซึ่งในขณะที่ผมมองออกไป ผมก็สังเกตได้อยู่อย่างหนึ่ง ว่าผมเห็นคนที่อยู่บ้านข้างๆมีลักษณะเป็นเงาลางๆสะท้อนกับแสงไฟ ซึ่งก็น่าจะกำลังอุ้มลูก แบบที่พ่อของผมบอก อยู่ข้างๆกับหน้าต่าง แต่มันก็เหม็นมากเลยครับ ผมก็เลยต้องปิดหน้าต่าง เอาสเปรย์ปรับอากาศมาฉีด แล้วก็เปิดแอร์ในทันที ถึงตอนนั้น ผมก็แอบคิดแล้วครับ ว่านั่นคนหรือผี ที่วนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น จนเวลาก็ผ่านไป จากที่ผมได้กลิ่นแค่ในช่วงกลางคืน ผมก็เริ่มได้กลิ่นในช่วงกลางวัน และสิ่งที่ทำให้ผม ต้องขนลุกมากขึ้นครับ เพราะจากแค่กลิ่นที่ผมได้กลิ่น มันก็กลับกลายเป็นว่า ในช่วงกลางดึก มันก็กลับมีเสียงร้องไห้ ที่เป็นเสียงของผู้ชาย ลอดผ่านทางหน้าต่างเข้ามา ผมขนลุกจริงๆครับ จนทำให้ผมแทบจะนอนไม่หลับ จนเวลาก็ผ่านไปเกือบสัปดาห์ ผมก็ตั้งใจเลยครับ ว่าจะเป็นไงก็เป็นกัน และถ้าหากว่าในคืนนี้ ผมได้กลิ่น และได้ยินเสียงร้องอีก ผมก็จะเอาไฟฉายส่อง แล้วก็จะมองดูให้เห็นกับตา ในช่วงกลางดึกคืนนั้น ที่ผมรออย่างใจจดใจจ่อ แล้วมันก็มาจริงๆครับ หลังจากที่กลิ่นลอดหน้าต่างเข้ามา เสียงมันก็มาเลยครับ มันเป็นเสียงร้องไห้ ที่เหมือนกับคนแทบจะขาดใจ ผมก็เลยคว้าไฟฉายเลยครับ มันจะเป็นไงก็เป็นกัน ก่อนที่ผมจะเปิดหน้าต่าง แล้วก็ส่องไฟฉายเข้าไป ภายในบ้านของเขาในทันที สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับ ทุกอย่างมันมืดไปหมด ม่านของเขาก็ถูกปิด แต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้ครับ ผมก็กลับรู้สึกว่า เสียงมันก็ดังมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่มันก็ไม่ได้ดังมาจากในบ้านหลังนั้น แต่ทว่ามันก็ดังมาจากทางด้านล่าง แบบที่ผมก็ไม่ทันได้ตั้งตัว ผมก็ส่องไฟไปเลยครับ โดยที่ส่องลงมาจากชั้นสอง ลงไปที่ข้างบ้านของเขา และเมื่อผมส่องลงไปเท่านั้นแหละครับ แสงไฟก็ทะลุจากยอดมะม่วง ลงไปถึงโคนต้น และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็น มันก็ทำให้ผมหลอน จนแทบจะปัสสาวะราดกางเกง สิ่งที่ผมเห็นครับ ทันทีที่ผมส่องไฟลงไป แล้วก็เพ่งมองผ่านต้นมะม่วงลงมา ผมก็เห็นเป็นหน้าคนเลยครับ โดยที่เป็นหน้าคนที่เปื้อนเลือด ลอยไปลอยมา อยู่ที่ใต้ต้นมะม่วง โดยที่หน้าของคนคนนั้น เขาก็เหมือนกับว่าจะรู้ตัว ก่อนที่เขาจะค่อยๆเงยหน้า มองขึ้นมาหาผม ผมแทบเสียสติเลยครับ ผมได้แต่บอกว่าตัวเองตาฝาด ก่อนที่ผมจะรีบโทรไปหาพ่อ ว่าเขาตายแล้วหรือเปล่า แต่พ่อก็บอกนะครับ ว่าให้ผมอย่าคิดมาก เพราะว่าพ่อเองก็เคยเห็นเขากับตา ว่าเขาก็ยังสบายดี ว่าเขาก็ยังอุ้มลูก แล้วก็ยังนั่งทำแผล อยู่ภายในบ้านของตัวเอง จนในตอนเช้า ผมก็ตั้งเวลากับตัวเองเลยครับ ว่าถ้าหากในช่วงเจ็ดวัน เขาไม่ออกจากบ้านมา หรือไม่ได้ยินเสียงเปิดน้ำ หรือไม่เปิดไฟอะไรสักอย่าง ผมก็จะแจ้งตำรวจ ว่ามีคนตาย หรือถ้าหากว่าไม่ตาย จะเป็นยังไงก็เป็นกัน ผมจะให้ตำรวจเข้ามาดู โดยที่ไม่สนอะไรอีกแล้ว จนเวลาก็ผ่านไปครับ ซึ่งแค่ช่วงวันที่สี่ ผมก็เริ่มทำงานไม่รู้เรื่องแล้วครับ เพราะกลิ่นมันก็หนักมากขึ้น บ้านของเขาก็ปิดเงียบ ผมก็เลยไม่ทนแล้วครับ ก่อนที่ผมจะคว้าโทรศัพท์ มาโทรหาตำรวจในทันที โดยที่ผมก็แจ้งไปเลยครับ ว่าข้างบ้านของผมมีคนตาย จนเริ่มส่งกลิ่นเหม็น โดยที่เจ้าของบ้าน ก็ไม่ออกจากบ้าน มาแล้วมากกว่าหนึ่งเดือน ในตอนนั้น ผมก็รอประมาณสี่สิบห้านาที ทางตำรวจก็มาถึง โดยที่มาพร้อมกับกู้ภัย ผมก็เลยออกไปคุยครับ โดยที่เขาก็ถามกับผมว่า ใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่า ผมก็เลยบอกว่าใช่ครับ เขาก็เลยตกลง แล้วก็เตรียมตัวที่จะบุกเข้าไปด้านใน ผมก็เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ กดออดที่หน้าบ้านของเขาครับ แต่มันก็ปรากฏว่า ทุกอย่างมันก็เงียบสงบ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมา ซึ่งมันก็ชัดแล้วครับ ว่าข้อสันนิษฐานของผม มันก็น่าจะเป็นเรื่องจริง หลังจากนั้น ผมก็เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เอาคีมตัดเหล็ก มาตัดที่ประตูรั้ว ก่อนที่จะเปิดเข้าไป และหลังจากที่เปิดเข้าไป เจ้าหน้าที่ก็เอาชะแลง มางัดที่ประตูไม้ และเพียงเท่านั้นแหละครับ คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่กลิ่นตีออกมา สิ่งที่ทุกคนเห็นในตอนนั้น มันก็ทำให้ทุกคนแตกกระเจิง แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ยังหลบไปคนละทิศละทาง เพราะว่าสิ่งที่พวกเราเห็นนั้น มันก็ทั้งน่ากลัว น่าขนลุก กว่าการที่เจ้าของบ้านจะเสียชีวิต และนอนอยู่ต่อหน้าพวกเรา สิ่งที่เห็นในตอนนั้น พวกเราเห็นผู้ชายเจ้าของบ้าน ยังนั่งอยู่ที่โซฟา ที่อยู่หน้าทีวี โดยที่ยังไม่เสียชีวิต แต่ทว่า ตัวของเขา ก็ได้ผอมแห้ง มีรอยแผลถูกยิงที่แขน และสิ่งที่อยู่บนตักของเขาครับ คุณผู้ฟังครับ มันก็กลับเป็นศีรษะของคน ที่ถูกตัดออก เก็บเอาไว้จนเน่าเปื่อย และกอดเอาไว้อยู่แบบนั้น ตอนนั้นทุกคนก็ช็อกมากครับ รวมทั้งศีรษะที่เขากอด มันก็น่าจะถูกตัด มาแล้วมากกว่าหนึ่งเดือน ส่วนทางเจ้าของบ้าน เขาก็น่าจะเสียสติไปแล้ว ก็เลยนั่งอยู่แบบนั้น ถึงตอนนั้น ตำรวจเขาก็ดูจากพยานหลักฐาน แล้วเขาก็พบว่า บนพื้นในบ้านหลังนั้น มันก็มีรอยเลือดเต็มไปหมด แต่มันก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง ที่เป็นเลือดกองใหญ่ๆ ที่แห้งอยู่หน้าทีวี แล้วก็มีรอยเลือดเป็นทาง ถูกลากออกไปที่ห้องครัว ก่อนที่รอยเลือดเหล่านั้น มันจะไปสุดอยู่ที่ประตูครัว ที่อยู่หลังบ้าน แล้วมันก็หายไป เจ้าหน้าที่เขาก็ตามไปครับ แล้วเขาก็พบว่า รอยเลือดเหล่านั้น มันก็ถูกลากไปตามทางดิน ก่อนที่จะไปหยุดอยู่ที่ข้างบ้าน แล้วเขาก็พบว่าที่บริเวณข้างบ้าน ฝั่งด้านที่ติดกับบ้านของผม มันก็มีรอยฝังกลบ และเมื่อเขาขุด เขาก็พบว่า เขาได้พบศพ ของชายที่ถูกตัดศีรษะ ได้ถูกฝังไว้ที่ใต้ต้นมะม่วง กับต้นกล้วยตรงนั้น ผมงงไปหมดเลยครับ ว่ามันคืออะไร ซึ่งมันก็กลายเป็นคดี แล้วเขาก็สืบได้ความว่า ในความจริงแล้ว ในวันที่เกิดเหตุในวันนั้น วันที่มีผู้ชายใส่โม่งดำ เข้ามายิงที่ข้างบ้านของผม เขาก็ไม่ได้มาแค่คนเดียว แต่พวกเขาก็มากันสองคน แต่ทว่าผมลุกขึ้นมาดูช้า ผมก็เลยเห็นแค่คนที่เข้ามาทีหลัง เพียงแค่คนเดียว และก็นั่นแหละครับ หลังจากที่โจรคนแรกเข้าไป และพยายามจะปล้น จนโจรคนที่สองก็เดินเข้ามา แต่ก็กลับกลายเป็นว่า เจ้าของบ้านก็กลับยิงสู้ จนโจรคนแรกตายไป ส่วนเจ้าของบ้านก็โดนยิงที่แขน ก่อนที่โจรคนที่สองจะวิ่งหนี และเจ้าของบ้าน ก็ได้วิ่งตามออกมา ก่อนที่จะยิงไล่ตามหลัง แบบที่ผมเห็น แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าของบ้านช็อก แล้วก็ไม่ยอมแจ้งความ นั่นก็เป็นเพราะว่า เขาก็น่าจะกลัวความผิด ฐานที่ยิงคนตาย และคุณผู้ฟังครับ ทางตำรวจได้บอกอีกครับว่า โจรคนแรกที่ถูกยิงตายนั้น เขาก็เป็นแฟนหนุ่ม ของผู้ชายเจ้าของบ้าน ที่หลอกเข้ามาคบ แล้วก็พยายามจะปล้น ซึ่งก็น่าจะด้วยความที่รักมาก บวกกับความที่เจ้าของบ้าน ก็เคยมีประวัติรักษาโรคทางจิต เขาก็เลยน่าจะช็อก แล้วก็เสียสติ ก่อนที่จะตัดศีรษะเก็บเอาไว้ แล้วก็เอาศพไปฝัง ซึ่งหลังจากเรื่องราวทั้งหมด ผมก็หลอน จนแทบใช้ชีวิตไม่ได้อีก ซึ่งผมก็กลับมานั่งคิดนะครับ ว่าวันที่เขายิงกัน แล้วผมก็เห็นเขามีเลือดท่วมตัว มันก็น่าจะเป็นเลือดโจรคนแรก ที่เป็นแฟนของเขาเสียมากกว่า ส่วนเสียงขุดที่ผมได้ยินนั้น ที่มันเหมือนกับเสียงทำสวน ที่ผมได้ยินอยู่ข้างบ้าน เป็นเวลาอยู่สองวัน มันก็น่าจะเป็นเสียงขุดดิน ที่เจ้าของบ้านได้ฝังศพ ส่วนวันที่ผมได้ส่องไฟ แล้วก็เห็นใบหน้าของคน ที่ลอยไปลอยมา ก็น่าจะเป็นหน้าแฟนของเขา ที่ถูกตัดศีรษะ มาขอความช่วยเหลือ ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง ที่ทำให้พ่อของผม ต้องขนลุกมากที่สุด ก็คงเป็นวันที่พ่อของผมไปแอบดู แล้วพ่อก็เห็นว่า เขากำลังอุ้มลูกของเขาอยู่ และก็นั่นแหละครับ สิ่งที่พ่อของผมเห็น มันก็น่าจะเป็นศีรษะแฟนของเขา ที่ถูกตัดเอาไว้เสียมากกว่า